เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโต วันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะทุกคน ก็ดูเหมือนว่าจะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับโหยหาคือหนทางสายใยแห่งรัก นะทุกคน ก็ตัวละครอย่างหลี่มู่หวานก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหลี่มู่หวานหรือว่านั่นเอง ก็ในสุดก็ได้เข้ามาสักทีเนาะ แล้วก็ระยะเวลาของตู้ตัวละครเนี่ยสังเกตป่ะว่ามันอยู่ถึง8วันเลย อยู่อาทิตย์เดียว <laughs> เศร้าเลยอันนี้นี่ ตู้ที่มาก็จะเป็นตู้อย่างนี้เลยนะก็จะใช้เป็นตั๋วพิเศษเนาะนี่สังเกตป่ะจะเป็นตั๋วรูปสีฟ้าพวกนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูซิ30 60 90จะได้เป็นที่สุ่ม SSR เหมือนเดิมเนาะแล้วก็150จะได้เป็นที่สุ่มกระดูกไม่ใช่ที่สุ่มกระดูกเป็นที่สุ่มจิต กับกระดูกหัว 40,000 นั่นเอง แล้วก็230จะได้เป็น กระดูกส่วนขาของหลี่มู่หวานนั่นเองเนาะแล้วก็320จะได้เป็นกระดูกส่วนอก ของหลี่มู่หวานนั่นเอง แล้วก็นี่เลยก็มีล็อกอินด้วยอันนี้มันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ มันมาตั้งแต่เมื่อคืนก็เลยแบบได้2ใบ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ จัดแบบเยอะๆก็สามารถจัดกันไปได้เนาะสำหรับแพ็ค BP นี่เนาะก็ซื้อรอบแรกจะได้12ใบเลย มันซื้อกันรวมๆมันได้ตั๋วประมาณเท่าไหร่เนี่ยโอ้48ใบเลยเหรอ กับเพชรประมาณ 1,900 เนาะ ถือว่าประหยัดไปได้นิดนึง สำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็ของรางวัลนี้4ดาวได้เป็นตั๋วคืนมา10ใบเนาะ แล้วก็5ดาวได้เป็นเทียบค่าความสัมพันธ์กับตั๋วคืนมา15ใบแล้วก็1ดาวแดงจะได้เป็นตั๋วขึ้นมา25ใบ2ดาวแดงจะได้เป็นตั๋ว ขึ้นมา50ใบแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เป็นอะไรสักอย่างของหลี่มู่หวานละมั้งนะ ต่อมา3ดาวแดงจะได้เป็น ตัวกาชาขึ้นมา50ใบแล้วก็4ดาวแดงได้เป็นตัวกาชาขึ้นมา50ใบแล้วปิดท้ายด้วย5ดาวแดง เป็น skin ชุดแต่งงานนั่นเองนะ ผมค่อนข้างที่จะชอบชุดแต่งงานอยู่เหมือนกันนะเพราะสีมันแดงดี สีมันเข้มดีในอันนี้เป็น art 2D แต่ว่าสวยอยู่แต่โมเดลล่างปกติก็สวยนะนี่ผมว่ามันก็ดูสวยดีนะ แต่ผมชอบสีแดงไงสีแดงแรงคูณ2 <laughs> อันนี้เนี่ยเป็น art ปกติ art ปกติก็ดูสวยนะมันมีแบบ ต้นไม้ให้ด้วย อันเนี้ยเดี๋ยวเราไปดู skill ของนางกันก่อนก็ก่อนที่จะไปดู skill ของนางก็จะมันจะมีจิตมาด้วยนะนี่จะมีจิตมาด้วยสำหรับใครที่อยากจัดก็จัดกันไปได้เลย ไปดู skill กัน เดี๋ยวเรื่องคลิปแปลเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้หลังจากที่คลิปนี้ลงนะต้องดูก่อนว่าจะได้ตัวไหม เดี๋ยวเริ่มจากตีปกติก่อนก็แล้วกันเนาะนี่ตีปกติไปนี่ยิงเป็นการยิงปิ้วๆ ต่อมาเป็น ultimate ล่ะ
此身此魂，只为君父。
เป็น damage หมู่อ่ะ เป็น damage หมู่ damage หมู่ แต่แม่งที skill ทีเดียวบอสตายเลยเหรอ skill มันจะแรงอะไรปานนั้นวะ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปลองดู อีก skill หนึ่งแล้วกันเอาแบบนี้ skill นี้ skill ไป
以我丹心，缔结此盟。
โอ้ยอันนี้ก็ skill หมู่แล้วโอ้โหทีเดียวตายแล้วก็มีเป็นเขตแดนด้วยนะ แสดงว่าแหวนหนึ่งนี้น่าจะเป็นแหวนอันนี้มั้ง PVE มั้ง น่าจะเป็นแหวน PVE แหวน2น่าจะดูทรงแล้วน่าจะเป็น PVP อะมั้งนะอ่ะเดี๋ยวลองสับเป็นแหวน2สิ นี่เป็นแหวน2เปิดมาอุ้ย
归元。
มันเหมือนจะมีเป็นเขตแดนอะไรสักอย่างเพิ่มขึ้นเข้ามาเฮ้ยแต่อันนี้สวยวะ คล้ายๆคล้ายๆแบบคริสตัลปะ มันเหมือนมันเป็นคริสตัลหรือว่าอะไรสักอย่างอะเฮ้ยสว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 ย เฮ้ยสวยนะเนี่ยโอ้มันสวยกว่าอันแรกอีกอะ ไม่รู้ว่าแหวนนี้มันจะเป็นแหวน PVP PVE วะ <laughs> ไม่หรอกผมว่าอันนี้น่าจะเป็นแหวน PVP มั้งเดี๋ยวดู skill ดิ เริ่มจากตีปกติก่อน ตีปกติอันนี้เนาะ
此身此魂，
อ๋อไม่ใช่ละ
只为君父。
skill อย่างนี้นี่น่าจะเป็นแหวน PVP มากกว่า skill นี้ดิ
以我丹心，
อันนี้
缔结此盟，六品归元。
มีเบิ้ล แล้วก็ skill นี้อีกรอบ
忍梦。
อันนี้เป็นดอกไม้เนาะเฮ้ยสวยป่ะเฮ้ยเราแล้วเขตแดนมาเปลี่ยนสีได้ด้วย
以我丹心，缔结此盟。
มันกลายเป็นสีอย่างเงี้ยสีอย่างงี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะ ผมว่าสีอย่างตะกี้นี้แม่งสวยกว่านะ สีอย่างงี้มันดูแบบสีแปลกๆอะนะ
此身此魂，只为君父。
เฮ้ยเขตแดนมาเปลี่ยนสีได้ด้วยโหแม่งเจ๋งกว่าตัวนี้
以我丹心，
คนมีนะเนี่ยคนมี
缔结此盟。此身此魂，
สมแล้วที่เป็นตัว collab
只为君父。
ปะ ก็นี่เลย เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันก็ก่อนที่จะไปสุ่มกาชากันก็อย่าลืมเอาพี่หวังนะเอาสามีนางมา เลือกเอาไว้เรียกเอามาเรียกแล้วก็อย่าลืมไปซื้อแพ็คด้วย นี่ซื้อแค่นี้พอ480เอ้ย880 840แล้วก็ผมมีตั๋วเหลืออยู่ประมาณ70กว่าใบผมแลกมาให้หมดเลยก็แล้วกัน ผมเหลือแค่นี้หมดตัวละ ดองได้ไม่ทันอะ มาว่า ขอร้องแล้วนะ เดี๋ยวเราสุ่ม90เลยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยไปลุ้นข้างนอกพร้อมๆกันว่าจะได้ไหม ขอให้ได้เถอะนะตัวหนึ่งอะ ขอให้ได้เถอะ อยากได้อะกลัวไอดีเด็กมันจะไม่ได้อะเด มาเลยว่า ไปเลย10โลแรกมาเลยหรือเปล่า โอเค10โลแรกเกลืออยู่ โลที่20เฮ้ย โอเค20ก็ยังเกลืออยู่ โลที่30ลือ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 30โอ้โห ลึกว่ะลึกจัดเลยว่ะ40มา น่าจะได้เห็นแค่ทองเดียวมั้งเนี่ย40มาแล้ว โอ้โห40ยังไม่ออกเลยเหรอถามจริง โคตรลึกเลยอะตู้เนี้ย50แล้วนะ โอเคโหแล้วแม่งให้เป็นทองนะโคตรเศร้าเลยไก่แท้หมาลม เหลือ40ใบ45ใบอะ เราก็เอาเท่าที่เอาไหวนะ โอ้โห แล้วไม่มีออกก่อนหรือว่าอะไรเลยนะ เกยหาย เฮ้ย โอ้โห ปลาล้วนด้วยอ่ะ20ใบสุดท้ายละ แต่เรายังมีหวังอยู่เราคาดหวังกับอันนี้ข้างนอก โหฟ้าสองอันติด เอ้ยตู้หวังหลินผมก็โดนการันตีนะฮัลโหลอันนี้จะโดนการันตีด้วยเหรอ โอ้โหได้ทองเดียว อาอินด้วยนะคุณแม่อาอินด้วย อ่ะแล้วมาแล้วมา โอ้นี่ขนาดเอาหวังหลินมาเรียกแล้วนั้นเนี่ย ยังจะไม่ได้ให้ได้อยู่ เกินปุยมุย เฮ้ยเกือบกดผิดแล้วเกือบกดผิดแล้ว กดผิดนี่เซ็งเลยอะบอกเลย ตัวยิ่งหายากๆอยู่ มา เริ่มจากอันนี้เลยนี่ขอรีเมื่อวานนะขอรีเมื่อวาน ไปเลย โอ้โหได้ กายแท้มาลมอีกแล้ววะ โอ้โห ไก่แท้หมาลม มานี่ขอนะ ขอรีเมื่อวานนะนะ ลุย
别挡在我面前，
โอ้โห
除非你想变。
หลง ตัวสุดท้ายละ ขอเถอะนะโอ้โห ไป
涌动吧
โอ้โหเยี่ยนโอ้โหมึงให้กูเยี่ยนเนี่ยนะ
火焰的化身。
พอเลย โอ้สรุปแล้วทุกคนผม ไม่ได้ตามที่คิดเอาไว้เลยนะก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ช่วงประมาณ9 โมงเดี๋ยวผมมีไลฟ์ ID เด็กนะก็เดี๋ยว ID เด็กนี่คิดว่าน่าจะเอามาสุ่มรีเมื่อวานนี่แหละ เพราะว่าID หลักมันไม่ได้นะ เพราะ ID หลักมันมีวังเลนอยู่แล้วเพราะงั้นเดี๋ยวเราเก็บไอ้รีเมื่อวานดีกว่าเนาะ สำหรับ ID หลักก็ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันได้น่าจะมีอยู่100 กว่าๆนั่นแหละสำหรับรีเมื่อวานนะ ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็น่าจะเพียงเท่านี้นี่แหละเนาะ ส่วนเรื่องคลิปแปล skill เดี๋ยวผมต้องรอได้ตัวละครก่อนนะ ถึงจะทำได้นะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ตัวละครมา มันก็ยังทำคลิปแปล skill ให้ไม่ได้นะ ก็โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายเจนี่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ